สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับแนวทางฮานอยนะครับผมประจำวันที่สิบสี่ มีนาคมเอาผิดจุดประจำวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับผมก็จะเป็น เน้นสองรอบนะครับรอบธรรมดากับรอบ วี ไอ พี นะครับผม มาดูผลงานของที่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับสองตัว วันนี้ไม่มานะครับ สี่สอง สี่หก สี่เก้านะครับหนึ่งหก แปดหก เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งนะครับสี่แปดเลขออกหนึ่งแปดกับหกเก้านะครับผม ได้แค่ใกล้เคียงนะครับ ตัวเด่นนะครับหนึ่ง เจ็ด หกนะครับ หนึ่งมาหกมานะครับ รอบธรรมดานะครับผม บนล่างนะครับ วิ่งรูดสี่กับสองนะครับรอบธรรมดาไม่มานะครับสี่ไปออกรอบ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี แปดศูนย์สี่นะครับแปดหนึ่ง วิ่งรูดไปออก วี ไอ พี นะครับผมน่าเสียดายมากเลยนะครับ นั่นคือผลงานของที่สิบสี่นะครับผมสิบสี่ที่ผ่านมานะครับมาดูที่สิบห้ากันนะครับผม ตัวเด่นนะครับก็จะอยู่ที่ แปดหนึ่งเก้า วิ่งรูดสี่สาม นะครับตัวที่คัด คัดเด่น โอ้เนาะ คัดเด่น สามสี่สามสี่ชนสามสี่ชน สามกับสี่ชนสาม สาม กับหนึ่ง คัดสามนะครับ สองตัวนะครับก็จะมีดังต่อไปนี้เจ็ดสองเจ็ดห้าศูนย์ห้านะครับ ศูนย์สองนะครับหนึ่งเก้าสี่เก้า หนึ่งสามแปดสาม นี่คือแนวทางนะครับสำหรับ วันที่สิบห้านะครับผมมีนาคมสองห้าหกเจ็ด นะครับ ลุ้นกันสองรอบนะครับผมธรรมดากับ วี พี ในส่วนของรอบธรรมดานะครับฝากไว้เป็นแนวทางการประมาณนี้นะครับผมพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ